อันหอยจานบักใหญ่เลยสามกิโล
I have these lucid dreams where I can't move a thing.
Cause I'm lost in the way you move.
สบายดีเมื่อทุกคนมาเจอกับรายการ Dina Channel มื้อนี้ดีน่าก็มาเฮ็ดกินอีกแล้วมื้อนี้น่ะมื้อนี้สิมาตำแจ่วเนาะตำแจ่วกินกับหอย มาเบิ่งกันเลยว่าดีน่าจะตำแจ่วจั่งใดมาเริ่มตำกันเลยมื้อนี้ดีน่าสิมาตำแจ่วขิงเนาะใส่มะเผ็ดนี่เผ็ดใส่มะเผ็ดลงไปเลยหลังจากใส่กับมะเผ็ดแล้วเนาะแล้วก็ใส่กระเทียมหลังจากใส่กระเทียมกับเกลือแล้ว แล้วก็มีมะเผ็ดเนาะเราก็จะมาตำตำให้มันเข้ากันเลยหลังจากตำแล้วรู้สึกว่ามันละเอียดประมาณนี้เราก็จะมาใส่ขิงเลย นี่ขิง แต่ว่าดีน่าซอยเรียบร้อยแล้ว เป็นสิแล้วเราก็จะมาตำขิงให้มันละเอียดเนาะหลังจากตำขิงกับหมักเผ็ดกระเทียมเกลือละเอียดเรียบร้อยแล้ว ก็จะเป็นเนื้อแบบมานี้นี่แล้วจะมาใส่เป็นมะนาวเนาะใส่มะนาวใส่เพิ่มความส้มๆใส่ไปเลยใส่ตามใจมักไปเลยใครมักส้มหลายก็ใส่หลายเนาะ ຫຼັງຈາກໃສ່ໝາກນາວແລ້ວເນາະ เราก็จะมาปรุงด้วยน้ำตาล นี่ เป็นน้ำตาล ใส่น้ำตาลลงไปเลย สามบ่วง หลังจากที่ใส่น้ำตาลแล้วเราก็จะมาคนให้มันเข้ากัน แบบนี้เลย เป็นจั่งใดน่ากินบ่ มาซิมเบิ่งเนาะ อืม แซ่บขนาด หลังจากที่คนให้มันเข้ากันเรียบร้อยแล้วเราก็จะมาตักใส่ถ้วยเนาะ อืม น้ำลายไหลเลย อืม น่า จั่งใด น่ากินบ่ น้ำลายไหลแม่นบ่ อยากกินกับดีน่าบ่ มาเด้อ มาเด้อ กินนำกัน มาเด้อ มาเด้อ กินหอยนำกัน หอยจานบักใหญ่เลย สามกิโล กินผู้เดียวสามกิโล มาเด้อ มาเด้อ กินหอยนำกัน กินผู้เดียวสามกิโล สิหมดบ่น้อ มาเด้อ มาเด้อ แจ่ว อืม แจ่วรสเด็ดเลย อันนี้เป็นหอยทราย หอยทราย หอยแม่น้ำของ หาได้อยู่น้ำของ อืม อืม อยากแล้ว มาเด้อ มาเด้อ กิน อืม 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 แซ่บแบบนี้ สามกิโลดีน่าก็ว่าหมดได้ เพราะว่ามันแซ่บอีหลี อืม ກິນໝົດຖ້ວຍນີ້ກໍໄດ້ ກິນໝົດໝໍ້ນີ້ກໍໄດ້ ເພາະວ່າມັນແຊບຫຼາຍ ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດ Subscribe ອືມ ลิ้นพัน ທຳລາຍຫຼາຍ ຝາກກົດໄລ ກົດແຊ ກົດ Subscribe ໃຫ້ດີນ່າແດ່ເດີ້ ຕິດຕາມເບິ່ງວ່າດີນ່າຊິກິນຫຍັງອີກໃນຄລິບໜ້າ ສຳລັບມື້ນີ້ດີນ່າຂໍລາໄປກ່ອນ ສະບາຍດີ ອືມ.